งัดทั้งงัด
อืม
งัดทั้ง <laughs> ขอหมูสี่หมูหาจ้ะ
อืมได้ดูนี่อุ้ย หืม
อืม
หืม อืมเคล็ดลับกำจัดหินมีครับพี่น้อง
อู้ใหญ่แต่ใหญ่หว่า
อืม
ใหญ่ปลาล่ำปลาเหลือตรงนี้โอ้ย
เต็มกำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาเข้าไปอีกรอบค่ะกับซันในบารอีสานพาลุยทุกไม้จ้ามื้อนี้มา
แมน
หาเห็ดปวกเนาะ
แมน
นำหาเลยค่ะ <laughs> ไป
บอกว่าน้ำขึ้น
เราเขามากับหมานนะเด้
แมน
สองดอกแรกแหงหมานนะคะค่ะมาเว้ย
น้ำ ไป
งามคัก
สวยๆ
อื
อืม
ม
บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
ตู มค่ะ
ใช่ไหม
ฮะ
น้ำขึ้นให้รีบตัก
อืม สองดอกแรกแหกมันค่ะ จุ่มใหญ่ๆเลย อุ้ยพออีกสองค่ะ อืมต้องลึกขนาดไหน
ดี
อู้ อู้
อย่างงาม
ได้ค่ะ
อย่างสวยงามไง
ป่านให้ปวกตามเนาะ อีดอกใหญ่เท่าใหญ่เนี่ย
ยอด อืม
สี่ดอกค่ะ อุ่นอุนุ่นต่ำ
โอ้
มันอยากไปทางชลาแล้วเนาะ
แมน
แต่ว่ากัดอุได้ค่ะ
คนได้ดุน อืม
บาน
บานงาง
นี่พออีกแล้วค่ะ มานำหาโดยเฉพาะเนาะ ต้องเจอให้ได้ค่ะ
เห็นแล้วตรงได้
ขาบางยาวพี่ หัวกระสุน
ของแท้เลยงามเลย
นี่ วิ่งดินแตกๆบรถ โอ้โหแม่
อืมเนาะ อืม อืม งามครับ
อู้หักแล้ว ไม่ได้
อืม หัวไม่แหลมก็รสดีฮะ อืม
อยากพอมูเป็นรอยได้เนาะรุนจังสิเนาะ
มวนแห้งเนาะ
กำลังขึ้นค่ะ ใส่ความพยายาม อือหือ ได้ ได้สักนิด อืมจะได้แต่ขา ออกห่างเนาะ ยังไม่
มือ
หักบ่ได้
ความสามารถบ่ถึง
อืมปล่อยเลยวะ
นะหมู่น้อยๆ
หน่อย
เออ
อ้าวหัวจะพ่อนะ
หมู่เล็ก
โอ้โห
ๆสวยๆ
ใส่ได้อยู่เนาะจุ่มไหม
นี่
นะคะเริ่มบานนะเดี๋ยวเอามีดกัน
อืมหินหลายครับเคล็ดลับกำจัดหินมีครับพี่น้อง
<laughs> ขึ้นมาละ <laughs> ลิกงัดบ่ค่อยเป็นค่ะเห็ดปวกโอ้ยได้สำนี้เอง
เอาละซ้ำก็เอาละ
อืมหินบินเขาหูดังแถวหน่วยตาค่ะเขาหอดปาก
อืม หลอดเขียวห้างแล้วเว้ย
โอ้ยหลายคักหินเลยปีนี้คือหลายเนาะ
แม่น
ปีไก่บ่มีค่ะปีนี้มีหอหมูสี่หมูหาจ้ะ
อืม
หมูสิบยากเนาะ <laughs> อืม
โอ้ยงามเลย
แบบนี้พอดีนี่
แม่น
บ่ตุ่มบ่บานกำลังงุ่มงะค่ะหมกเหลืองค่ะจุ่มเดียวหมกเหลืองหนึ่งจุ่มค่ะ
อืมดูแบบโดดเดี่ยวเลย
ไข่ขาวค่ะพอละโงกไข่เหลืองค่ะกำลังมุดขี้ดินขึ้นมีไอายมูอยู่ไข่หนึ่งมืออื่นนี่ออกกันนะ
แม่น
จุ่มงามๆเลยสีเหลืองเหลืองหงยักษ์
มีแห้งบ่เฮ็ดจั่งซี้ฮะ
ฮะ
มีแห้งบ่เฮ็ดจั่งซี้
กำลังว่าใหญ่เนาะนะโอ้ยใหญ่แต่ใหญ่หว่า
อืม เต็มกำ
ใหญ่ปลาล่ำปลาเหลือเนี่ยโอ้ยคักก็กระปั่นเนาะโอ้ยเต็มอุ่งมือค่ะ
คักแฮงได้หมู่หนึ่งใหญ่ๆเนาะได้ใบของใหญ่แล้ว
อยู่ทางข้าง
โอ้ใหญ่แล้วคันจูมนี่อืมเนาะเสียดายเนาะ
พอเห็ดปวกค่ะบานหมดแล้ว
เสียเพื่อ
อืมอุตำแซ่บแท้บ่ค่อยเหนียวน้ำเนาะ
แม่น
ดอกบานนี่บ่เหนียวเด้อค่ะหมูนึง
อืมหินกัด
ถ้าเพิ่นบานแล้วกุจี้สิกินขาเพิ่นค่ะ
อืมพวกที่ที่ตัดขามันออกแล้ว
มันสิอยู่บ่เลิกเนาะที่ดึงขึ้นได้ดึงขึ้นได้มีแต่กุจีเต็ม
อืมเอา
ครึ่งตาแล้วค่ะ ระโงกยังมีบ่หลายเทื่อเนาะ
อืม
มีแกมค่ะ แกมกับเห็ดปวก
เห็ดละโงกก็บ่เห็ดละโงกบ่เนี่ยเอ้า
พอคู่หู <laughs> คู่หูเห็ดปวกตัวนี้ก็เป็นเห็ดระโงกกันเนาะ แต่ว่าหมู่บ่ใหญ่ค่ะระโงก
แม่น
เทื่อละอันเทื่อละสอง
เห็ดขาว
อืมสามดอกค่ะ ระโงกเหลือง อื้อหือ
ล้างยากยาก
เทื่อละจุ่มจ้ะ
นี่มาเบิ่งของ สวยๆ
กำลังสีบาน
กำลังจะบาน
กำลังจะบานแล้ว สองดอกค่ะ อืม ข้างงามไหม โอ้ งาม
อืม
นี่จองเฮ็ดไว้หมู่นึง
อุ้ยเนาะ
<laughs> หวานมัด
วาสนา
อื่นมาวันนี้บ่เห็นเท่าที่หมดเลยเนาะ
แม่น มื้ออื่นนี่เรียบร้อยเลย
กุจีกินละค่ะ ดึงเอา
ไป
ฝนก็ ส่งสิตกอีกแล้วเด้อจ้ะ
เริ่มละ
คืนก็หมดคืน ตกดีฝนจังสิออกดีเนาะโอ้ยเห็ดจังสิออกดี
แม่น เฮ็ดนี่แล้วมันสิออกดีนี่
เห็ดปวก
<laughs> มักฝนมักน้ำ อือเริ่มมาก็สิเต็มเลยเด้ เอาหาจักหน่อยก็เมียเนาะเนาะ โอ้ฝนสิมาก็สิได้เมียฮะ โอ้ของงามอีกแล้ววะ มาสิได้เมียบ่ขัด สิได้เมียบ่ คือพ่อไปหน้า โอ้หมู่หนึ่งตัวนี้ ปาด งามเลย เปิด
กำลังมุมงะเนาะโอ้โอ้ไม่โอ้
เปิดแล้วสาว โอ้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 อืม
โอ้โอ้
ลุ้นกัน
เฮ้ย
อืม
งัดทั้งงัด
อืม
งัดทั้ง <laughs> อืม อืมของแท้ อู้บ่บ่ขึ้นบ่เลย
งัดฟันมีที่หักเลย
นี่
<laughs>
งัดเฮ็ดจนมีหักติ
เออ ผู้โพดผู้โพเถอะวุ้น
อือหือโอ้ ขา โอ้นะโอ้ขายาวเฮ็ดสุดเลย
งามเนาะ งามอยู่
จ้ะ
นะเฮ้ยงามครับ
อืม
โอ้ดูนี่ใหญ่ๆได้ดูนี่คุณ หืม
อืม
หืม อืม
อืม
บ่ขึ้นได้ต้นหนึ่งมึงส่ง
อู้ เนี่ย
โอ้
โอ้
หืม
อุด ว่า หมูนี่ปนอิ่มเนาะ
อืม
ดอกกำลังพอดีค่ะนุ่มๆงามๆเลย
แหะเต็มตาอีกแล้ว
เต็มอีกแล้ว
ฝนก็สิมาไล่ก่อนแล้วนี่
เห็ดเฮา งาม
นี่ สุดยอดดี ฝนมาแล้วครับ
อ๋อป่าไหม มันแห้ง ไปไป
แหนเรียนมาแล้วไปเอาฟ้าครับ
มาแล้วค่ะ
ฝนมาแล้ว
ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าเอามาเบิ่งผลงานข้างรวมๆเนาะบารถเนาะ
มา
คือว่าหมานอยู่ค่ะเขาฟ้ารอบสวยเนาะ
เห็ดสวยๆเลย แม่น
สวยๆค่ะก็คือตอนนี้ก็มี เห็ดปวกเนาะปวกขาวใหญ่กับเห็ดละโงกค่ะใครได้ชอบถ้าใช่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์สามีน้ำเด้อค่ะอีสานพาลุยทุกหมายค่ะเดี๋ยวก็พอกับคลิปหน้าเนาะบารถเนาะ
ครับ แม่น แม่น
ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้า
ฟ้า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 
ผลมาเดี๋ยวเรียบร้อย อ่าคลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอานะ